สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ราคาข้าวเป็นข้าวความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวราคาเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันแปดร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันหกร้อย บาทถึง เก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดสุโขทัย เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ราคาสูงสุดปรับลดลง หนึ่งร้อย บาทนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท อันนี้ราคาต่ำสุดปรับเพิ่มขึ้น สองร้อย บาทนะครับ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท และจังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มาที่ข้าวหอมมะลิโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาดูข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปังปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท และจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ มาที่รายการสุดท้ายนะครับ ข้าวเหนียวเมล็ดคะนาปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ แปดพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท และจังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท วันนี้ราคาก็ยังคงที่นะครับ ครับ นี่ก็เป็นราคาข้าวของวันนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ และกดติดตามช่องนายลองคนรักเกษตรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ